วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันชั่วโมงแรกในภาคเรียนที่สองกับวิชาการงานอาชีพนะคะสอนโดยคุณ Kru Jiraporn โอภาสพานุเมธนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครูจิสอนทั้งหมดหกห้องนะคะภาคเรียนนี้สอนทั้งหมดหกห้อง เอาละค่ะเรามาดูข้อตกลงกันก่อนชั่วโมงนี้นะคะคุณครูจิจะ แค่มาอธิบายนะคะว่ารายวิชาของคุณครู ทำอะไรบ้างนะคะอันดับแรกครูจิจะบอกก่อนว่าวิชาคุณครูจะเรียนสองช่องทางก็คือผ่านคลิปนะคะคลิปวิดีโอส่งทาง YouTube แล้วก็ส่ง วิธีช่องวิธีที่สองก็คือเรียน Meet นะคะเรียนก็คือเรียนสดกับนักเรียนนะคะ เอาละค่ะ วิชาของคุณครูนะคะ จะ มีการท้าทายในภาคเรียนที่สองมานะคะซึ่งเป็นการรวมวิชาการงานอาชีพกับวิชา เอส คุณครูจินะคะจะให้เด็กๆนะคะศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองให้มากที่สุดโดยคุณครูจะเป็นแนวทาง ให้เด็กๆนะคะได้ไปศึกษาค้นคว้าในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่ง คุณครูจิก็จะลดชิ้นงานลงนะคะลดใบงานลงนะคะมีแค่เพียงสองชิ้นงานใหญ่ๆเท่านั้น แต่จะเป็นชิ้นงานที่ มีคะแนนเยอะ เป็นคล้ายๆโปรเจกต์นะคะ ทำออกมาเป็นชิ้นงานมีขั้นมีตอนนะคะ ส่วนในชั่วโมงเรียนนะคะคุณครูก็จะ มีให้เด็กๆทำแต่จะให้ทำให้เสร็จภายในชั่วโมงเรียนให้พร้อมๆกับเพื่อนไม่ให้มีงานค้างนะคะไม่ให้เด็กๆมีงานค้าง ส่วนวิธีการส่งงาน อ่าวิธีการส่งงานนะคะให้ส่งใน Google Classroom นะคะเด็กๆก็คงได้ทราบกันแล้วนะคะบางคนก็ส่งในนั้นอยู่แล้วห้องห้าห้องห้าหกไม่ทราบว่าส่งในนั้นหรือเปล่านะคะบางคนก็ใช้เป็นนะคะส่วนบางคนก็ยังไม่ถนัดเพราะว่าเรายังไม่เคยใช้ครูจิก็ใหม่ยังไม่เคยใช้ครูจิก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับนักเรียนบางคนเลยนะคะ อ่าละค่ะ ชั่วโมงนี้ครูจิยังไม่สั่งงานก่อนนะคะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าวิชาของคุณครูจะสอนเป็นทิศทางไหนจะทำอย่างไรคนที่ส่งงานครูจิให้อยู่แล้วค่ะคะแนนส่วนคนที่ส่งบ้างไม่ส่งบ้างก็ให้ส่วนคนไม่ส่งเลยครูจิ ไม่รู้จะเอาคะแนนที่ไหนให้ภาคเรียนที่แล้วครูจิติ๊กไว้แล้วนะคะคนที่ไม่เคยส่งส่งงานนะคะครูจิรู้นะ อ่ะ ส่วนภาคเรียนนี้นะคะ มีหัวเรื่องหน่วยการเรียนทั้งหมดสามหน่วยแค่นั้นเอง ซึ่งหน่วยสามหน่วยเนี่ยจะแต่ละหน่วยเนี่ยจะแยกออกมาเป็นเรื่องย่อยๆนะคะ หลายเรื่องอยู่ทีเดียวนะคะ ครูจิจะอธิบายว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะสามารถเปิดหนังสือวิชาการงานอาชีพไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเตรียมสมุดนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆมีหนังสือหนึ่งเล่มใช่ไหมคะ เรียนควบคู่ไปพร้อมกับสมุดเล่มบางหนึ่งเล่มด้วยนะคะ เป็นในการเรียนช่วงโควิดใช้สมุดเล่มบางนะคะอ่ะเรื่องแรกที่เรากำลังจะเรียนนะคะ ไม่ใช่กำลังจะเรียน <laughs> เรื่องแรกที่เราเรียนในอนาคตคือสัปดาห์ต่อไปนะคะ ก็คือ งานช่างอ่างานช่างเด็กๆไปศึกษาค้นคว้าก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ งานช่างมีอะไรอะไรทำอะไรบ้างนะคะอ่าส่วนเรื่องที่สองนะคะก็คืองานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์นะ งานประดิษฐ์ก็มีหลายอย่างเลยนะคะ จะมีชิ้นงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่สามก็คือธุรกิจและอาชีพนะคะ ซึ่งเราจะต่อยอดกันเลยทั้งสามหน่วยนะคะ มาจนถึงธุรกิจและอาชีพแค่สามหน่วยนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่เยอะใช่ไหมคะ ไม่เยอะนะคะ แต่โปรเจกต์ของเรานะคะ จะต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนอธิบายสามารถอธิบายให้คุณครูเข้าใจให้เพื่อนๆเข้าใจว่าชิ้นงานของเด็กๆมีที่มาที่ไปยังไง สามารถเอาไปก่อประโยชน์ดำรงชีวิตของเรายังไงนะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าใจไหมคะ <laughs> หวังว่าเข้าใจนะคะ และวิชาคุณครูนะคะจะไม่มีการสอบปลายภาคนะคะ จะใช้ชิ้นงานนะคะ จะเก็บคะแนนจากชิ้นงานนะคะ แล้วก็จิตพิสัยนะคะ จิตพิสัยมาจากไหนบ้างก็คือการเข้าเรียนนะคะ คนที่เข้าเรียนนะคะ ทุกครั้งหรือว่าเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็จะมีคะแนนจิตพิสัยให้นะคะ ส่วนที่ไม่เข้าเรียนเลยนะคะ คุณครูจิก็จะมีให้แต่จะดูงานนะคะ ดูจากชิ้นงานว่าสามารถที่จะให้คะแนนจิตพิสัยได้มากน้อยเพียงใดนะคะ วิชาครูจิไม่มีสอบนะคะ ย้ำเลยนะคะ ไม่มีสอบนะคะ ส่งเป็นชิ้นงานเนาะ ส่งเป็นชิ้นงาน หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะคะ อย่าลืมนะคะ วิชาคุณครูสอนสองช่องทางก็คือผ่านอ่าอ่า YouTube ก็คือวิดีโอคลิปวิดีโอแล้วก็ Meet นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจิจะอธิบายเพียงแค่นี้นะคะ ส่งกำลังใจให้เด็กๆนะคะ สู้ๆแล้วเราเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ ในช่องทางไหนเดี๋ยวคุณครูจิจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ แต่เราสามารถเจอกันแน่นอนเลยนะคะ ตัวเป็นๆด้วยแล้วก็ทางคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูจิขออธิบายเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ